ต้องรอเมษาไหมจะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรค
ตามกระบวนการต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าคำถามพี่ยุทธต้องแยกออกเป็น2คำตอบก็คือใช่ถ้าตามกระบวนการก็คือต้องรอเมษาให้มีการประชุมวิสามัญของพรรค
ประจำปี
ประจำปี ซึ่งกรรมการบริหารชุดนี้บริหารมาครบ4 ปีพอดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าผมจะมีคดีหรือผมจะไม่มีคดีก็ต้องมีการปรับทัพหรือมีการ
ก็จะพ้นเมษา อืม
reorganization ของพรรคอยู่ดี
อืม
ในเรื่องของส่วนตัวผมยังไงก็ได้ <laughs> คุณชัยธวัฒน์ก็พูดเมื่อวานว่ายังไงก็ได้ ไม่มีใครยึดติดกับหัวโขนหรือตำแหน่งอะไรมากมายขอแค่มีตำแหน่งพอให้เข้าไปอภิปรายในสภาได้ให้ในโหวตได้แค่นี้ผมก็พอใจแล้ว
ไม่มันในทางการเมืองมันเป็นยุทธศาสตร์ด้วยเหมือนกัน ถูกไหมฮะ
ครับ
คือไม่แต่เฉพาะเรื่องหัวหน้าพรรค จะตรงต่อไปถึงกรณีผู้นำฝ่ายค้านในสภาด้วย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมฮะ
ครับแต่ในเชิงลักษณะนั้นผมว่าการที่ให้คุณชัยวัฒน์เป็นหัวหน้าอยู่แล้วผมเป็นสสเฉยๆก็เป็นยุทธศาสตร์แบบหนึ่งเหมือนกัน
อืม อืม
มันมีข้อดีข้อเสียเนี่ยที่ผมก็ไม่เคยคิดนะแต่พอไม่พี่พูดปุ๊บมันก็คิดออกมาได้เป็นสองทางแบบหนึ่งกับอีกแบบหนึ่ง ผมว่ามันก็มีโอกาสเหมือนกัน
ไหน เล่าให้ฟังสิ คิดฉุบฉับพลันเลยตรงเนี้ย
ไม่เอาผมยังคิดไม่ตกผลึกไม่อยากพูด
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
<laughs> แต่ว่าก็โอเคมันก็มีข้อดีข้อเสียก็คือพอพี่พูดออกมาเป็นสองทางแบบนั้นผมก็คิดแล้วว่าทางนี้ก็มีข้อดีข้อเสียแบบนี้ทางนี้ก็มีข้อดีข้อเสียแบบนี้แต่ว่าผมยังคิดไม่ละเอียดก็ไม่อยาก พูดอะไรออกไปที่มันเกี่ยวข้องผูกพันกับทั้งองค์กรครับ
อืม
เดี๋ยวถ้าคิดตกผลึกแล้วก็ขอปรึกษากับ ทั้งกรรมการบริหารก่อนแล้วแต่ยังไงก็ตามมันขึ้นอยู่กับสมาชิกที่โหวตวันนั้นครับ
อืมอืม คุณชัยธวัฒน์เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา
เหมือนเดิมเขาก็เป็นพี่ชายที่ เขา ถวายชีวิตให้กับการเมืองมากลูกชายเขาม.3 แล้ว
อืม
ก็เขาก็รักลูกเขามากแล้วก็เป็น Family Man เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ลูกเขาบอกพ่อไปทำอะไรก็ทำเถอะผมไปเที่ยวกับเพื่อนผมได้แล้วเห็นที่เขาเล่าให้ฟังอะไรพวกนี้
อืม อืม อืม
ก็เลยมีเวลาเจอคนเยอะแล้วก็มีข้อมูลต่างๆก็มาคอย
อืม
อัปเดตให้ผมฟังแล้วเขาก็เป็นคนที่มีเซนส์ทางการเมือง
อืม
ที่แหลมคมคนหนึ่งของประเทศไทย
เซนส์ทางการเมือง
ครับ
ผมฟังคุณธนาธรนะ
ครับ
คุณธนาธรเคยบอกว่าคุณชัยธวัฒน์กับคุณพิธาเนี่ยมีจุดเด่นต่างกัน
ครับ
คุณชัยธวัฒน์อาจจะถนัดการเมือง
ครับ
คุณพิธาอาจจะถนัดเรื่องบริหารงาน ทางธุรกิจหรือทางเศรษฐกิจ
ครับครับ
อันนี้ฟังจากคุณธนาธรนะเห็นว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของก้าวไกลนะหรือของอนาคตใหม่เนี่ย
ครับ ครับก็เป็นเพื่อนร่วมงานครับใช่ครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่หัวหน้าคนแรกของพวกเราใช่ครับ
อืมอืม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังไม่ได้คิดจริงๆต้องไปคิดที่ตกผลึกแล้วก็ฟังความเห็นก่อนเอาฟังอย่างนั้นนะ
ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้คิด ครับคงอย่างนั้นดีกว่าครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่อยากเรื่องนี้บางเรื่องก็คิดดังๆได้บางเรื่องก็ต้องคิดเงียบๆแต่อันนี้ต้องขอคิดกันให้ตกผลึกแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นสถาบันการเมืองมันไม่ใช่เป็นบริษัทของผมที่ผมตัดสินใจแทนทุกอย่างได้ว่า
อืมอืม อืม
เอาใครเป็นบอร์ดเอาใครไม่เป็นบอร์ดเอาใครเป็น CEO อะไรอย่างนั้นมัน
อืม
ก็ต่างกันระหว่างเอกชนกับรัฐบาล
อ่า
กับพรรคการเมือง
อ่ะ